เผากบพี่น้อง เผาให้มันเหลืองอ่อยๆ จ้า ก็สิไปต้มป่น ประมาณนี้แหละจ้า ได้ละจ้า ใส่บักพริกหม้อเดือด กบ เปออกพี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า ป่นกบจ้า กบนาเด้พี่น้อง บ่แม่นกบเลี้ยงจ้า มีมะระ มีบักเขือ มีหยังน้อ แม่เจี๊ยบยังบ่ได้เข้ามาเทื่อจ้า พี่นะ แม่เจี๊ยบสิกินอันนี้เด้อพี่น้อง ถั่วเลจ้า อันนี้ผักตำนิลพี่น้อง หอม ปิดใส่น้ำจ้า แม่เจี๊ยบจับกล้องให้จ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า หัวบ่พี่น้อง บ่ <laughs> หน้าบ้าน ต้มสามตัว ป่นตัวหนึ่งจ้ะ ฝนกะตกแฮงนั่นจ้ะ
บรรยากาศที่แล้วจ้ะพี่น้อง กินป่นกบจ้ะ
แซ่บ ปวดแข้วจะว่าให้กินจ้ะ บ่ได้ปวดแบบว่ากินเนี่ยจ้ะ ในกรามจ้ะพี่น้อง คือจั่งมันสิขึ้นอยู่เนาะแม่เจี๊ยบ มันจั่งใด
มันบวมไหมจ้ะ
บ่ ปวดคือจั่งมันสิสอดนี่จ้ะ อันนี้
พี่น้อง
น้อง คุณน่ะ
ขนาดใส่พี่น้องที่โดดใส่พี่น้องเลยนะจ้ะ
บ่โดดดอก พี่น้องมือน้ำกันเนาะ ขอไฟยังอยู่นะจ้ะ
จ้ะ
จับ
จ้ะ
น้ำผักกระมิ้นจ้ะ
หมังมะระกุ้งกำลังพอกินพี่น้อง
มันคักจ้ะแม่เจี๊ยบ
จ้ะ จ้ะ สวดจ้า
หอมนะจ๊ะเนาะ
จ้ะ เผาหอม
ต้มน้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้าใส่หัวหอมเลยนะ หัวหอมแล้วกระเทียมมาจ้ะ
จ้า แนะนำกัดเผาแล้วล่ะ เผาพริก ต้มเนาะ หอมจ้ะ ทำไมพี่น้อง คนกินยำมาอีกแล้วนึง เรื่องยำมาให้รู้เหรอ น่ะ น้องจ้า ป่นกบแซ่บแซ่บ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้อง แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบพี่น้ำกันจ้าพี่น้องจ้า เป็นแฟนกันได้จ้าพี่น้อง พี่น้อง มันชื่อเหมือน
แซ่บไหมจ้ะ
แมน
เรากินบ้านเฮาอย่างก็แซ่บพี่น้อง จ้ะ
แม่เจี๊ยบเราบ่ให้กินน้ำกัดคืนกันว่างนี้
เตรียมไว้เลย
คุยแล้วก็จำจ้ะ
แซ่บอีหลีพี่น้องจ้า
ดึกไปว่าไม่ยังจ้ะ ทางเป็นทางขยะจ้ะ แซ่บป่ะแม่
ค่ะ เหงื่อไหลพี่น้อง <laughs> ทิชชู่ไปเร็วมาเช็ดเหงื่อจ้ะ
อันนี้ไม่ได้ลวกแล้วจับนั่นจ้ะ ไม่เอาน้ำบ่
เอาจ้ะ
น้ำยังไม่ใช่ป่ะ เราแค่น้ำสิไอ
ขอบคุณจ้ะ เจ็บเลย
นี่ก็มัน
ตับจ้ะ ตับกบเนาะ
ขนาดฝนตกกันยังห่อนอยู่จ้า เอ้า นะ
จ้ะเอาฝนมาพี่น้อง ไม่เอาเห็ดออกเดี๋ยวจ้ะ
กินไปทีละตัวเลยพี่น้อง
จ้ะ กินไปกินมาก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องจ้า มาจุบเพื่อนจ้ะ กินไปแม่ กินป่นกบกับบรรยากาศฝนรินจ้ะพี่น้องแซ่บคัก
น้องจ๋าบ่หมดดอกจ้า ยังโตนึงก็สิไว้ให้กินคือเก่าละจ้าพี่น้อง มะระก็ยังทำนี่ละจ้า ก็ป่นกินคือเก่าบ่ได้เอาถิ่มเลยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้า แม่พินกับแม่เจี๊ยบก็ขอขอบคุณ ไปละจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ